เดินครับ โอ้ เดิน เดินครับ ลุกขึ้นครับ โอ้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 โอ้ 12 ลุกขึ้นครับ โอ้ ลุกขึ้นครับ นั่นนะครับ เดินเลยครับ เดินนะครับ เดินเลยครับ โอ้ เดินครับ เดินครับลูก เดินครับ เดินครับ ลุกขึ้นเดินครับ โอ้ สู้ๆ สู้ๆ สู้ๆ